ไม่ต้องเหนื่อยและก็ลงทุนมากแบบนายกอบจ. <laughs> ได้เป็นตรงนั้นตรงนี้แต่ที่เสี่ยแอได้เป็นเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากผู้สื่อข่าวก็เพราะว่าเสี่ยแอเป็นคนเสียสละ ครับได้ดิบได้ดีแล้ว มีเงินมีทองแล้วก็คืนกำไรนั้นให้สังคม หลายงานหลายกิจกรรม เสี่ยแอก็จะไปพร้อมกับผม เมื่อเช้าก็ไปทำบุญที่อำเภอโพนสวรรค์ 10,000 บาท อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอน หลายโครงการที่เสี่ยแอ คิดจะทำเพื่อคืนกำไรเพื่อบ้านเกิดนี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม ตอนเสี่ยแอเข้ามาในแวดวงหนังสือพิมพ์ ในแวดวงผู้สื่อข่าวหลายคนหลายท่านก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเสี่ยแอนี่เข้ามาฟอกตัวหรือเปล่า ครับณวันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเสี่ยแอเข้ามาเป็นเพื่อเสียสละจริงๆเพื่ออยากให้พี่น้องสื่อมวลชนให้พี่น้องผู้สื่อข่าวนี้ ได้มีศักดิ์มีสีได้มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง
เออมันก็แล้วแต่
ได้พิสูจน์แล้วเมื่อ
ตั้งแต่350 50,000
ที่ มหาอุทกภัย
ได้แบบเลย
เสี่ยแอก็ได้เป็นกำลังหลักในการรวบรวมปัจจัยทั้งหลายทั้งปวง
1,000 กว่าบาทก็ได้
เอาไปช่วยครอบครัวผู้สื่อข่าว
เกิน 1,500
ที่ประสบ
อ่ะแบบสายหรือไร้สาย
เกี่ยวกับอุทกภัยน้ำท่วมเฉลี่ยแล้วเงินหลายแสนบาทนี่เป็นตัวอย่างบางตอนในส่วนหนึ่ง ครับ
ซื้อนั่นของพอนะสี่
นี่เป็นบุคคล ของคนนครพนมที่เราน่ายกย่องและชื่นชม
4,700 มันได้ครบ
ได้ดิบได้ดีร่ำรวยแล้ว ก็ไม่เคยลืมบ้านเกิด
ตู้เนี่ยพอนะ
มีทีมงาน มีพรรคพวก เตือนผมโดยตลอด ว่านายกสมชอบ ไปคบเสี่ยแอเป็นเพื่อน ระวังจะมีปัญหาโดนร้องเรียน ผมก็บอกเขาไปว่า อดีตเนี่ยผมไม่สน แต่ปัจจุบันเนี่ยผมรู้ว่าเสี่ยแอเขาทำมาอาชีพที่สุจริต ผมได้ไปกับเสี่ยแอที่เวียงจันทร์หลายครั้ง เสี่ยแอเนี่ยเชิญระดับรัฐมนตรี ระดับประธานศาลฎีกาก็เชิญมาแล้ว แม้ว่าถ้าเสี่ยแอเขาไปทำอาชีพในสิ่งที่ไม่ดี อย่างที่หลายคนคิด ผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับ รัฐบาลลาวก็คงไม่คบเสี่ยแอ ผมก็ตอบเขาไปอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นความสามารถของเสี่ยแอแล้วกัน อยู่บ้านเราอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าบักแอ แต่ถ้าไปเมืองลาวแล้วระดับรัฐมนตรีเรียกเสี่ยแอว่าทานพิสิทธิ์ครับ ทานพิสิทธิ์ครับอันนี้ผมเจอด้วยตนเองครับผมเจอด้วยตนเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พูดให้ทุกท่านฟังและก็คำนี้ผมก็พูดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหลายท่านฟังเหมือนกันที่ ก็มีบ้าง คือ ร่ำรวยผิดปกติมันก็มีบ้าง มี2 คนแต่มีรถ4 คัน 5 คันมันก็เป็นเรื่องที่เขาต้องสงสัยเพราะฉะนั้นเสี่ยแอก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่ารวยเร็วนะครับก็เรียกว่ารวยเร็วเกินไป อันนี้ก็ต้องทำใจก็ มีคนที่อาจจะมองในตรงนั้นบ้างก็ต้องทำใจครับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณเสี่ยแอที่ได้จัดงานปีใหม่และได้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านโดยเฉพาะพี่ฟ้าคำลนเนี่ยผมรักพี่มาก ครับรักพี่มากท่านเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ที่ทุ่มเททำงานเพื่อปวงชนมาโดยตลอดพี่น้องสื่อมวลชนของคนนครพนมไม่ว่าจะเป็นป๋า ฉัตรแก้ว พี่ตะ คุณน็อตคุณปาเยอะแยะไปหมดกับดีเจก๊อตเนี่ยก็สุดยอดหลายคนที่ผมไม่สามารถที่เอ่ยนามได้หมดเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวที่ดี ครับทุ่มเทเสียสละเพื่อสังคม เนี่ยคุณชาญมเหสวน ก็อย่าไปลงอย่างนั้นอย่างนี้เลยเป็นผู้สื่อข่าวดีแล้วเทวดาสร้างให้มาเป็นผู้สื่อข่าว ไม่ใช่อะไรหรอกเวลาไปลงเลือกตั้งทีเนี่ยผมก็พลอยเสียหายไปด้วยเพราะ ก็บอกว่าเป็นทีมงานดร.สมชอบแต่ได้คะแนน100 กว่าคะแนนนี้มันก็เสียหายผมเลยบอกว่าหยุดซะชาญก็เป็นผู้สื่อข่าวและดีที่สุดแล้วเทวดาสร้างให้คุณมาเป็นผู้สื่อข่าวครับหลายท่านเนี่ย ก็ต้องและขอบคุณพิเศษ แด่ ท่านผู้จัด เขาเรียกว่าผู้กำกับภาพยนตร์ คุณพี่โกวิทวัฒนกุล ผมเป็นวัยรุ่นก็เห็นพี่เป็นพระเอกแล้ว ณวันนี้ผมอายุมากแล้วพี่ก็ยังหนุ่มอยู่ ครับวันหน้าผมอาจจะรบกวนพี่ เอาดาราในสังกัดมาโชว์ให้พี่น้องชาวนครพนมได้สัมผัสบ้าง และขอฝาก น้องๆผม ทั้งหลายลูกหลานในโครงการอบจ.สานฝัน ถ้าพอที่จะเป็นนางเอกได้ก็อยากจะส่งเสริมถ้าเป็นไม่ได้ก็เป็นนางรองเป็นตัวประกอบก็ได้ หรือไปร้องเพลงประกอบ หนังละครเนี่ยผมดูแล้วน้องๆหลายคนก็น่าจะไปได้ ครับติดต่อผมมา หรือติดต่อที่อาจารย์บรรจบชัยชุมพลซึ่งเขาเป็นผู้จัดการอยู่ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ได้คุยหลังเวทีกับพี่โกวิท ว่าจะถ่ายหนังเรื่อง มนต์หักขามของ แค่ชื่อเนี่ยผมก็บอกว่าดังแน่นอนครับดังแน่นอนแต่ว่า จะดังยิ่งขึ้นถ้ามาใช้ สถานที่ถ่ายทำในจังหวัดนครพนมและแขวงคำม่วนจะดีที่สุดและสะพานข้ามโขงแห่งที่3ที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็จะดังมากผมและคณะ พร้อมจะอำนวยความสะดวกอย่างสุดๆจะใช้รถอบจ.หรือจะใช้รถผมนี่ผมก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกเพื่อให้แต่ว่าต้องมีข้อแม้ว่าต้องมาถ่ายนครพนมและก็คำม่วนให้มากที่สุด โดยเฉพาะนครพนม มีองค์พระธาตุพนม คำม่วนก็มี พระธาตุศรีโคตบองมี สถานที่สวยงามมากมาย ถ้ำแอ่นถ้ำพระถ้ำอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดมัน มีทรัพยากรธรรมชาติที่เหมาะสมแก่การถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์ ก็นำเรียนพี่โกวิทด้วยความจริงใจ ครับผมอยากจะโปรโมทจังหวัดนครพนมของผมร่วมกับแขวงคำม่วนนะครับ ครับก็เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลาเนาะครับอยากจะให้ทุกท่านมีความสนุกสนานก็ขอบคุณเสี่ยแอและคุณนายแหวน ลูกอ้นไปไหนล่ะไม่ขึ้นมา ครับก็ขอบคุณที่ได้ให้โอกาสพวกเราทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมสังสรรค์ปีใหม่ท้ายนี้ผมขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ องค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์และทุกองค์พระธาตุที่สิงศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดนครพนมแห่งนี้จงช่วยดลบันดาลคุ้มครองประทานพรทุกท่านให้พบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านดร.สมชอบนิติพจน์นะครับเป็นอย่างสูงนะครับพร้อมด้วยท่านรองไก่อารมณ์เวียงด้านนะครับท่านรองธนพจน์รัตนรามานะครับแล้วก็ทีมงานสจ.นครพนมทุกท่านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็วันนี้ท่านได้นำทีวีสี 21 นิ้วนะครับ
ถึงขนาดนั้นเลย
มาจับรางวัลให้กับผู้สื่อข่าวด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับครับขอเชิญผู้เชิญรางวัลหน่อยนะ
เชิญนะ
ครับ